สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้นะครับต้อมพามารีวิวรถบดนะครับ รถบดล้อยาง 9 ล้อนะครับ ตัวนี้เป็น ยี่ห้อ SAKAI นะครับ SAKAI TH นะครับ TS 150นะครับ นี่ครับล้อหน้า 4 ล้อนะครับล้อหลัง 5 ล้อ ครับเป็นรถบด ล้อยางนะครับ นี่ครับเป็นรถนำเข้าญี่ปุ่นนะครับ สภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะครับ เดิมๆนะครับ สภาพสวยนะครับ ครับมีหลังคาด้วยนะครับ ระบบดูดน้ำสเปรย์น้ำใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ สภาพดีครับ นี่ครับสภาพยางก็ยังโอเคนะครับ สวยๆเลยนะครับรถนำเข้านะครับรถบดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น 100% นะครับไม่เคยใช้งานในประเทศไทย นะครับรับประกันเลยนะครับ เอกสารครบครันนะครับ สามารถจดทะเบียนได้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนนะครับ นี่ครับ SAKAI เลยนะครับ ตีตา SAKAI มาเลยนะครับ ท่อดูดน้ำครบนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ พร้อมใช้งานเลย นะครับ TS 150นะครับ นี่ครับเกียร์ครับเดินหน้า 4 ถอยหลัง 4 นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องยนต์ มันจะแน่นๆหน่อยนะครับ เครื่องนะครับเครื่อง Isuzu นะครับ Isuzu 6 สูบ นะครับสภาพเครื่องแห้งๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ รับประกันนะครับรถนอกนำเข้า 100% นะครับ นี่ครับปั๊มโซล่าเดิมๆนะครับ ครับก็ยังไงพี่ๆท่านใดหารถบดนะครับรถบดรถปูยาง รถเกรดแท็กเตอร์ครับแมคโครรถเครนรถตัก ทางร้านเรามีจำหน่ายทุกอย่างนะครับ ยังไงครับเครื่องจักรก่อสร้างนำเข้ามือสองสภาพดีนะครับนี่ครับเรามีให้เลือกสรรหลายอย่างนะครับ รถปูยางตัวเล็กๆเราก็มีนะครับ นี่นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับ SAKAI 9 ล้อนะครับรถบด 9 ล้อ TS 150นะครับก็ยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ